เดี๋ยวครูปาติสจะพาคุณเข้าสู่สมาธิ Manifest นะคะ พร้อมไหม ถ้าพร้อมเคลียร์พลังงานเลยนะคะ เคลียร์ลมหายใจ หายใจโฟลว์พลังงานได้เลยนะคะ นั่งให้สบาย ใช้มือประกบกัน แล้วรวมจิตให้นิ่ง หายใจรู้ฐานลมหายใจ รู้สึกถึงฐานของลมหายใจ ผ่อนคลายให้ลึกลงไป ผ่อนคลายตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ทิ้งดิ่งพลังงาน ตั้งแต่ศีรษะ ผ่านลงไขสันหลัง ทะลุออกทางก้นกบ ทิ้งดิ่งพลังงานลบๆพลังงานที่ติดค้างในร่างกายของเรา รู้สึกถึงฐานของลมหายใจ สแกนทั้งร่างกายตั้งแต่ข้างหน้าและข้างหลัง สแกน ตั้งแต่ศีรษะจรดฐานที่เรานั่งอยู่ ไล่พลังงานออกไป อะไรที่ติดค้างอยู่ตรงไหน อนุญาตให้พลังงานนั้นไหลผ่านออกไปทางก้นกบ ผ่านไปถึงพระแม่ธรณี ขอความเมตตาจากพระแม่ธรณีในการกำจัดพลังงานเหล่านั้น และเพิ่มพลังให้กับเราหายใจเข้าและออกด้วยความเบาๆสบายๆเสมือนว่าตอนนี้เรานั่งอยู่ริมหน้าผา ตั้งตัวให้ตรงนะคะ เราจะได้หายใจโฟลว์พลังงานง่ายๆ สะดวกสะดวก เราจะได้มองเห็นฐานของลมหายใจได้ชัดขึ้น ตั้งตัวให้ตรง ดำรงจิตให้มั่น ยิ้มที่มุมปาก เพื่อความผ่อนคลาย และเบาสบาย หายใจเข้าและออก อย่างเบาสบาย ด้านหน้าของเราเป็นหน้าผา เป็นพื้นที่อันเวิ้งว้าง ลึกลงไปเป็นเหวที่ลึกมากๆ ด้านหน้าเป็นภูเขาสูงใหญ่ โอบล้อมเราไว้ เราอยู่ที่นี่แต่เพียงผู้เดียว อยู่ด้วยจิตวิญญาณของเรา ที่มาอาศัยอยู่ในร่างกายนี้ อีกไม่นาน ทุกสิ่งที่เรายืมมาใช้ในชีวิตนี้ ก็จะจบสิ้นลง มีสิ่งเดียวที่สามารถเดินทางต่อไปได้ อย่างไม่สิ้นสุด ก็คือดวงจิต ดวงวิญญาณของเรา ร่างกายของเราก็ยืมมาใช้เพียงชั่วคราว ทรัพย์สมบัติทุกอย่าง เราก็ยืมมาใช้เพียงชั่วคราว ทุกอย่างเป็นของชั่วคราว ทุกอารมณ์ก็เป็นของชั่วคราว ทุกความรู้สึกก็เป็นของชั่วคราว ตามรู้ลมหายใจด้วยความเบาๆ สบายๆ รู้สึกถึงลมหายใจด้วยความเบาๆ สบายๆ ทิ้งอดีตไว้ ไม่ได้คิดถึงอนาคต พลังแห่งการสร้างทั้งหมดอยู่ณปัจจุบัน ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของชั่วคราว หากตอนนี้ คุณอยากจะยืมอะไรจากโลกใบนี้ มาใช้สร้างประสบการณ์ เพราะสุดท้ายก็เอาอะไรไปไม่ได้ เมื่อรู้แบบนี้แล้ว จะยืมโลกนี้มาใช้เท่าไหร่ก็ได้ ที่มาจากบริการสินค้าที่สุจริต เป็นไปตามวาสนาบารมีของเรา เราได้รับสิทธิ์ที่จะใช้ ที่จะมี ที่จะเป็น ที่จะได้ทั้งหมด ณ ปัจจุบัน ทรงพลังที่สุด ยังรู้สึกถึงลมหายใจอยู่นะคะ ยังรู้สึกถึงลมหายใจอยู่นะ ความต้องการหนึ่งเดียวในตอนนี้ ที่คุณต้องการ ขอให้สิ่งนั้นมาปรากฏตรงหน้า สร้างภาพขึ้นมาในจิต ว่าสิ่งนั้นคืออะไร สิ่งนั้นมาได้อย่างไร สิ่งนั้นมาจากงานอะไร สิ่งนั้นมาจากบริการอะไรของคุณ เมื่อคุณรู้ตัวว่าคุณได้ทำหน้าที่เต็มที่แล้ว ตอนนี้คุณก็คู่ควรที่จะได้รับสิ่งนี้ เพื่อที่จะมีประสบการณ์ผ่านร่างกาย และสุดท้ายก็รู้ดีว่า จะต้องคืนโลกนี้ไปทั้งหมดอยู่ดี รวมทั้งร่างกายนี้ด้วย ดังนั้น เราจะเอาเท่าไหร่ก็ได้ จะมีเท่าไหร่ก็ได้ แค่ยืมใช้ชั่วคราว เหมือนร่างกายนี้ เล่นเกมเป็นผู้ชนะของภพชาตินี้ ไม่ตกเป็นเหยื่อของร่างกายและมิติที่สาม เห็นภาพนั้น สิ่งนั้น เหตุการณ์ที่คุณต้องการให้ปรากฏตรงหน้าคุณ รับรู้ความรู้สึกที่ได้ครอบครองสิ่งนี้อย่างเบาๆ สบายๆ เพราะรู้ว่าเป็นของคุณอยู่แล้ว มีอยู่แล้ว คู่ควรอยู่แล้วหายใจด้วยความเบาๆ สบายๆ จากนั้นฟังเสียงนี้จนกว่าภาพนั้นจะหายไป
นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหะติพุทธ
เหรียญกษาปต่างๆ
มะอะ นะโมพุทธายะ
ไหลล้นทะลักท่วมตัวของเรา
วิระทะโย วิระโคนยังวิระหิงสาวิระทาสี
ไหลล้นออกมาจากขุมสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องของเรา
วิระทาสา วิระอิทิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวะโหม สัมปติฉามิเพ็งเพ็งพาพาหาหาลือลือ
รับรู้ลมหายใจอย่างเบาๆ
สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม
สบายๆ
พรหมาจะมหาเท
ตามเสียงนี้ไปนะคะ
วาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหะติพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนยังวิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวะโหม สัมปติฉามิเพ็งเพ็งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหะติพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนยังวิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวะโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาฤ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโกนยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสา วิระอิทิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวะโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาฤ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหะติพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโกนยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสา วิระอิทิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวะโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาฤ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหะติพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโกนยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสา วิระอิทิโยพุทธสะ มานิ่มามะพุทธสะสวะโหม
ค อยๆกลับมาที่
สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพา
ร่างกายนะคะ รู้สึกตัว
หาหา
จากนั้นค่อยๆลืมตาขึ้น
สัมปจิตฉามิ นาสังสิ
อย่าเพิ่งขยับตัวมากนะคะ
พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลา
อืม